สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับจากผมลุงแอ๊ดเดี่ยวแซ็กนี่ <laughs> วันนี้จะมาเป่าแซกเหมือนเดิมครับ เพลงโลกนี้คือละครนี่โลกนี้คือละครเป็นเพลงเก่าครับแหมผมนี่สำหรับเรื่องเพลงเก่านี่ถนัดอยู่แล้วครับแหมได้เยอะครับบอกตรงได้เยอะสมัยก่อนได้เยอะชอบเพลงเก่าทุกคนครับ นักร้องเก่าๆนี่คือชอบทุกคนครับ ไม่ว่าชอบยันสุรพลสมบัติเจริญนะคือชอบไปหมดนะ มันยังไงอ่ะมันติดตา ตึงใจอะไรเงี้ยตึงใจคือมันชอบนะครับชอบนักร้องเก่าๆชอบทุกคนตั้งแต่สายันสัญญาคือชอบหมดนะ ชอบหมดทุกคน ก็เลยเพลงเก่าๆก็เลยเป่าได้เยอะครับ อ้าวฟังเลยครับโลกนี้คือละครครับ จบไปแล้วครับโลกนี้คือละคร วันนี้ สวัสดีครับจากผมลุงแอ๊ดเดี่ยวแซ็กแล้วค่อยเจอกันใหม่ครับ